2สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับรายวิชาภาษาไทยขอโทษค่ะรายวิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่1ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูมาทบทวนนะคะ เนื้อหาในบทที่3นะคะ ในเรื่องการจัดเก็บให้ดีนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนรู้นะคะ มาทราบถึงจุดประสงค์ในการเรียนรู้ในวันนี้ก่อนนะคะ นักเรียนบอกวิธีการจัดเก็บโต๊ะอย่างเป็นระเบียบได้นะคะ โต๊ะตู้อย่างเป็นระเบียบได้นะคะ และชั้นวางของค่ะ2นะคะ นักเรียนเก็บสิ่งของเครื่องใช้ได้ถูกต้องและปลอดภัยค่ะ3นะคะ มีความกระตือรือร้นและตรงต่อเวลาค่ะ ค่ะ เนื้อหาในบทนี้นะคะก็จะมีเรื่องนะคะ การจัดโต๊ะ การจัดตู้ และก็การจัด ชั้นวางของนะคะ ในบ้านของเรานะคะมีของนะคะใช้มากมายนะคะ เราควรทำยังไงคะลูก เราควรที่จะจัดเก็บให้เป็นระเบียบนะคะ เพื่อให้บ้านเราสะอาดนะคะ แล้วก็สวยงามน่าอยู่ แล้วก็ปลอดภัยนะคะ จากสัตว์ที่มีพิษ แล้วก็เชื้อโรค แล้วก็อุบัติเหตุต่างๆนะคะ ซึ่งนะคะ ในเรื่องแรกเลยที่พี่จะทบทวนในวันนี้นะคะ ก็เป็นการจัดโต๊ะหนังสือนะคะ ซึ่งนะคะ เป็นการจัดโต๊ะหนังสือนะคะของนักเรียนนะคะ ซึ่งใช้งานในการทำการบ้านนะคะ หรือทำกิจกรรมต่างๆนะคะ เด็กๆก็ควรที่จะเก็บของบนโต๊ะนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อความสวยงามเป็นระเบียบ แล้วก็การใช้งานนะคะ ที่จะทำให้เด็กๆนะคะหยิบจับสิ่งต่างๆ ได้สะดวกนะคะ ขั้นตอนในการจัดโต๊ะหนังสือมีอะไรบ้างนะคะอันดับแรกเลยนะคะ ให้เด็กๆทำความสะอาดโต๊ะนะคะ ปัดฝุ่นและเช็ดถูให้สะอาดนะคะ2นะคะ ให้นักเรียนนะคะ จัดหนังสือนะคะ แล้วก็วางไว้มุมใดมุมหนึ่งนะคะ ของโต๊ะหนังสือนะคะ2และ3นะคะ ให้นักเรียนนะคะ หากระบอกนะคะ หรือหา ที่ใส่นะคะ เครื่องเขียนนะคะ เพื่อที่จะให้เด็กๆนะคะ หยิบจับได้สะดวกนะคะ แล้วก็ควรวางไว้มุมใดมุมหนึ่งที่เด็กๆถนัดมือนะคะ ดูค่ะ เด็กดูภาพตามไปเลย ภาพแรกเด็กผู้หญิงคนนี้ทำความสะอาดก่อนใช่ไหมคะ พอหลังจากนั้นเด็กๆก็จัดหนังสือนะคะ แล้วแต่เด็กๆนะคะ จะชอบจัดในแนวไหนนะคะ มีแนวนอน แนวตั้งนะคะ แล้วก็วางไว้มุมใดมุมหนึ่งของโต๊ะนะคะ แล้วก็ จัดเก็บเครื่องเขียนนะคะ เอาไว้ในกระบอกนะคะ หรือเป็นกล่องนะคะ ไว้สำหรับเก็บเครื่องเขียน แล้วก็วางในมุมที่เด็กๆถนัดมือค่ะ ดูค่ะ ดูยกตัวอย่างนะคะ ขั้นตอนการจัดโต๊ะมาให้เด็กๆดูนะคะ การจัดหนังสือในแนวตั้งเห็นไหมคะ วางหนังสือไว้มุมใดมุมหนึ่ง แล้วก็วางเครื่องเขียนนะคะ อาจจะมีโคมไฟเล็กๆนะคะ สวยงามนะคะ เพื่อไว้ให้แสงสว่างเวลาเด็กๆอ่านและก็เขียนหนังสือนะคะ ต่อไปค่ะ การจัดโต๊ะในแนวนอนนะคะ หนังสือจะต้องวางเรียงกันเห็นไหมคะ โดยที่หันสันออกมาด้านนอกเช่นเดียวกันค่ะ วางจากเล่มใหญ่นะคะ เรียงลำดับไปหาเล่มเล็กนะคะ แล้วก็มีเครื่องเขียนนะคะ มีโคมไฟเพื่อให้แสงสว่างนะคะ ต่อไปค่ะ การจัดตู้นะคะเป็นเรื่องที่2นะคะที่ครูจะทบทวนนะคะ ตู้นะคะก็เป็นที่เก็บของขนาดใหญ่ที่มีบานประตูเปิดปิดนะคะ ภายในมีช่องนะคะ แล้วก็ชั้นนะคะแบ่งไว้สำหรับให้เก็บแยกของนะคะ ไม่ปะปนกันนะคะ ช่วยให้เราหยิบของได้สะดวกแล้วก็รวดเร็วนะคะ ตู้นะคะมีหลายชนิดนะคะ วันนี้นะคะ ชนิดของตู้นะคะ ก็จะเป็นตู้ ประเภทแรกตู้เสื้อผ้าจะเป็นตู้เสื้อผ้าที่ทำจากไม้ตู้เสื้อผ้าที่ทำจากพลาสติกนะคะ ต่อไปค่ะประเภทที่2ตู้โชว์ เดี๋ยวดูตามเมาส์ที่เลื่อนไปเลยนะคะ ตู้โชว์นะคะก็จะมี2ประเภท ประเภทที่ไม่มีบานเปิดปิด นะคะ แล้วก็ประเภทที่2นะคะก็จะเป็นแบบมีบานเปิดปิดนะคะ ซึ่งที่ยกตัวอย่างมานี้บานเปิดปิดอาจจะเป็นกระจกนะคะ ต่อไปค่ะ ประเภทที่3นะคะเป็นตู้เก็บของนะคะ ตู้เก็บของนะคะ อาจจะเก็บเอกสารต่างๆนะคะ ซึ่งเขาจะนิยมใช้เป็นตู้เหล็กนะคะ อาจจะเป็นเหล็กทั้งใบนะคะ หรืออาจจะมีบานเปิดปิดที่เป็นกระจกนะคะ เพราะอะไรคะที่เลือกใช้แบบที่เป็นเหล็กเพราะมันมีความคงทนแล้วก็ใช้ได้ในระยะเวลาที่ยาวนานนะคะ ต่อไปค่ะ ตู้เก็บรองเท้านะคะ ก็จะ เป็นแบ่งเป็น2ประเภท เป็นประเภทที่ทำด้วยไม้นะคะ แล้วก็ประเภทที่ทำด้วยพลาสติกนะคะ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วนะคะ ประเภทที่ทำจากไม้ไม่ว่าจะเป็นตู้ชนิดไหนหรือไม้และก็เหล็กนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตู้ชนิดไหนจะมีความคงทนและแข็งแรงมากกว่าตู้ที่ทำด้วยพลาสติกค่ะ ต่อไปค่ะ หลักการจัดตู้นะคะ1นะคะสำรวจดูว่ามี ตู้มีลักษณะอย่างไร แล้วก็ใช้เก็บอะไรได้นะคะ2เก็บของให้ตรงกับ ลักษณะของตู้นะคะ3แยกของให้เป็นหมวดหมู่และ4ของชิ้นเล็กควรวางชั้นบนของชิ้นใหญ่ควรวางชั้นล่างค่ะ ตัวอย่างค่ะ การจัดตู้ นะคะ การจัดตู้เราควรแยกประเภทก่อนนะคะ แยกผ้าเช็ดตัวเสื้อเชิ้ตกระโปรงที่ควรรีดก็แขวนนะคะผ้าเช็ดตัวมีน้ำหนักเบาไว้ด้านบนผ้าห่มมีลักษณะมีน้ำหนักเบาไว้ชั้นบนนะคะแล้วก็แยกเสื้อผ้าที่รีดใช้แขวนกับไม้แขวนเสื้อผ้าที่ไม่ต้องรีดนะคะ อย่างเช่นเสื้อยืดนะคะ หรือเป็นชุดลำลองที่ใส่อยู่บ้านเราอาจจะไม่รีดใช่ไหมคะ เราก็พับเก็บนะคะ โดยแยกชนิดของเสื้อนะคะ กางเกงนะคะ แล้วก็ชุดชั้นในถุงเท้านะคะ เสื้อผ้าที่ไม่ต้องรีดมีอะไรบ้างนะคะ เสื้อยืดกางเกงขาสั้นผ้าเช็ดตัวนะคะ เสื้อที่ผ้าที่จะต้องรีดอย่างเช่น ชุดนักเรียนกระโปรงนักเรียนนะคะ เสื้อผ้าชุดทำงานของคุณพ่อคุณแม่นะคะ รีดแล้วก็ควรใส่ไม้แขวนแล้วก็แขวนเรียงกันในตู้นะคะ ก็ค่ะ ต่อไปนะคะการจัดตู้รองเท้า ตู้รองเท้าเด็กๆก็ควรแยกประเภทของรองเท้าก่อนอย่างเช่นรองเท้าผ้าใบรองเท้านักเรียนรองเท้าแตะนะคะรองเท้าที่ใช้บ่อยนะคะรองเท้าที่ใช้บางครั้งนะคะแยกประเภทเสร็จแล้วทำยังไงคะลูกวางเรียงกันเป็นคู่ๆค่ะตามลำดับการใช้งานโดยหันปลายรองเท้าเข้าด้านในแล้วหันส้นรองเท้าออกมาด้านนอกนะคะ3นะคะรองเท้าที่ทำจากหนังนะคะยืดอายุการใช้งานทำยังไงคะหลังจากทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะใช้น้ำยานะคะเช็ดหรือขัด รองเท้านะคะเพื่อที่จะยืดอายุในการใช้งานให้มีเวลานานนะคะ ผิวก็ฝากเรื่องการพับเก็บรองเท้าไว้ด้วยนะคะพับเก็บแล้วก็วางนะคะเรียงกันเป็นคู่ๆเพื่อที่จะสะดวกในการหยิบใช้ค่ะ ต่อไปค่ะ 3. การจัดชั้นวางของค่ะการจัดชั้นวางของนะคะ ชั้นวางของเป็นชั้นที่วางของโดยไม่มีฝาปิดนะคะทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆที่วางไว้นะคะด้านในนะคะจึงควรนะคะจะจัดของให้เป็นระเบียบแล้วก็หมั่นปัดเช็ดฝุ่นอยู่เสมอนะคะการจัดเก็บของนะคะของเล่นนะคะของใช้นะคะบนโต๊ะนะคะบนตู้นะคะหรือชั้นวางต่างๆนะคะ ทำให้เรานะคะ ดูแล้วมันมีอะไรคะมีความเป็นระเบียบนะคะแล้วก็เวลาเราหยิบใช้เนี่ยเราก็หยิบใช้ง่ายแล้วเราก็หาของเนี่ยได้ง่ายนะคะซึ่งของใช้แล้วก็ของเล่นนะคะก็มีข้อแตกต่างกันนะคะก็คือ1ของเล่นนะคะเป็นสิ่งที่ทำให้เด็กๆเนี่ยเกิดความสนุกสนานแล้วก็มีความเพลิดเพลินส่วนของใช้จะเป็นของที่เราใช้นะคะอยู่ในชีวิตประจำวันนะคะอย่างเช่นอะไรบ้างสบู่ยาสีฟันจานชามและอุปกรณ์การเรียนต่างๆที่เด็กๆใช้อยู่ทุกวันนะคะ ชนิดของชั้นวางนะคะ ก็จะมีชั้นวางที่ ใช้วางของในครัวนะคะอาจจะเป็นแบบยึดติดฝาผนังหรือเป็นประเภทชั้นที่สามารถยกแล้วก็เคลื่อนที่ได้นะคะ2ประเภทของชั้นวางของเล่นนะคะและ3ชั้นวางทีวีนี่ก็จะมี2ชนิดเหมือนกันนะคะบางบ้านก็จะทำยึดติดไว้กับฝาผนังเลยไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้แต่บางบ้านอาจจะเป็นชั้นวางที่สามารถเคลื่อนที่ได้นะคะหลักการจัดชั้นวางของก็คือ1นะคะให้เด็กๆสำรวจก่อนนะคะว่าชั้นวางของน่ะมีลักษณะอย่างไรนะคะใช้วางอะไรได้บ้างนะคะ2นะคะวางของใช้ให้ตรงกับลักษณะของชั้นวางของนะคะอย่างเช่น ชั้นวางของที่ใช้ในครัวก็ต้องเก็บของใช้เกี่ยวกับ ที่ใช้ภายในครัวถูกต้องไหมคะชั้นวางทีวีก็วางได้แค่อย่างเดียวก็คือทีวีถูกไหมคะค่ะชั้น แล้วก็ต่อไปนะคะข้อที่3นะคะแยกของให้เป็นหมวดหมู่ก่อนนะคะแล้วก็เด็กๆก็ค่อยเก็บขึ้นชั้นวางนะคะและ4ของชิ้นเล็กวางชั้นด้านบนนะคะของชิ้นใหญ่นะคะที่มีน้ำหนักมากเอาวางไว้ด้านล่างนะคะเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นจากการล้มหรือคว่ำลงมานะคะ ต่อไปค่ะการจัดเก็บชั้นวางของนะคะที่ยกตัวอย่างมาก็คือชั้นวางหนังสือ นะคะวางหนังสือให้เป็นหมวดหมู่นะคะวางเรียงกันในลักษณะของแนวนอนก็ได้แนวตั้งก็ได้นะคะโดยที่หันแนวหนังสือนะคะแล้วก็หันสันหนังสือออกมาข้างนอกนะคะ แต่อันดับแรกเลยก่อนที่เด็กจะวางของใช้หรือหนังสือหรืออะไรต่างๆนะคะเอาไว้ในชั้นนะคะเด็กจะต้องทำความสะอาดด้วยการ ปัดฝุ่นออกแล้วก็เช็ดนะคะถูให้สะอาดก่อนแล้วถึงจะวางเรียงของนะคะจัดเรียงหนังสือเป็นหมวดหมู่ค่ะแยกหนังสือตามขนาดจัดเรียงหนังสือโดยเรียงตามแนวตั้งให้หันสันหนังสือนะคะออกด้านนอก และเรียงจากเล่มสูงที่สุดนะคะไปหาเล่มที่ต่ำที่สุดเพื่อง่ายในการค้นหาค่ะต่อไปค่ะ ประเภทของชั้นวางของเล่นเด็กๆดูไหมคะเด็กดูนะคะชั้นวางของเล่นนะคะก็คืออันดับแรกเลยเด็กจะต้องแยกของเล่นก่อนนะคะของที่มีขนาดเล็กนะคะมีน้ำหนักเบาให้วางชั้นบนสุด ส่วนของที่มีขนาดใหญ่นะคะมีน้ำหนักมากกว่านะคะให้วางชั้นล่างสุดนะคะเพื่อป้องกันอุบัติเหตุอย่างที่วิวเคยบอกไปนะคะและที่สำคัญไม่ควรที่จะทำไมคะปีนนะคะขึ้นไปหยิบของเล่นด้วยตนเองนะคะควรที่จะบอกผู้ปกครองนะคะให้หยิบให้เด็กๆนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่ก็ทบทวนนะคะเนื้อหาในบทที่3ให้เด็กๆแล้วนะคะทั้งประเภทของ โต๊ะ นะคะการจัดโต๊ะหนังสือการจัดตู้นะคะการจัดชั้นวางของนะคะซึ่งเด็กๆนะคะก็ทบทวนนะคะเนื้อหาในบทเรียนของบทที่3นะคะ แล้วสำหรับภาคเรียนนี้นะคะพี่ก็ฝากความรู้เด็กๆไว้เพียงแค่นี้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะในภาคเรียนที่2สวัสดีค่ะ